มึงลองพูดชมพี่เหว่งเนี่ยจริงใจเป็นยังไง
มึงไม่ต้องมึงทำไม
ไม่ผมอยากรู้อ่ะ
กูอยากชมมึงเหมือนกันน่ะ
พี่ลองชมผม
ลองดู
ไอ้ต้อง
ครับ
ตามใสนะตามใสนะ
ไม่อันนี้ไม่ได้เหมือนชมเหมือนหาเรื่อง
เดี๋ยว
ไม่นามสกุลจริงๆแซ่อะไร
คือจริงๆจำได้
มึงจะจำแซ่มึงไม่ได้หรอมึงไม่อยากบอก
แต่ไม่อยากพูดพอพูดแล้วทุกคนจะหนาวเลย
ทำไมอ่ะ
ใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็ง
คือเหมือนตัวแซ่น้ำแข็งเนี่ย
เอาน้ำแข็งไปแช่
แซ่ซ่อง
ไปแซ่เอาแซ่ซ่องฟรี
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ต้องบอกว่าวันนี้เราอยู่กับผมแล้วก็เบียร์นะฮะเบียร์วันนี้เรามากินอะไรวะ
ทำสคริปต์ป่ะเนี่ย
ไม่ถามไม่มี
มึงถามอย่างเงี้ยมึงก็รู้มึงซื้อก๋วยเตี๋ยวมาร้านนิ่มๆมึงเป็นคนถามกูเองแก๊ปมึงกดเอง
ผม ผมคุยกับเพื่อนไงผมคุยกับเพื่อน
กูจะเสือกมึงทำไมอ่ะ
วันนี้เราอยู่ครับ
เทพลีลา
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
คุณ
ตบมือแบบไม่ทั้งไม่อยากตบด้วยแบบ ไอ้ไม่ไหนวะ
ผมกำลังรอดูอยู่ว่าทิศทางรายการประมาณไหนถามอะไรก็ไม่บอก
ก็วันนี้อยู่กับคุณณรงค์ศักดิ์นะครับ
ครับผม
กับคุณ
พิเชษ
พิเชษ
ใช่ป่ะผมณรงค์จากศักดิ์ใจซื่อผมณรงค์จากศักดิ์ใจซื่อครับ
ณรงค์ศักดิ์กับพิเชษก็ให้เกียรติมารายการเรานะเริ่มที่คุณพิเชษ
อันนี้โคตรอร่อยเลย
อันนี้แนะนำโดยที่นี่เลยใช่ไหมก๋วยเตี๋ยวร้าน
ร้านนิ่ม
ร้านนิ่ม
ๆชื่อร้านนิ่ม
ๆจริงๆหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าพวกเราเคย
เรารู้จักกันมานานแล้ว
เคย collab กันตั้งแต่กี่ปีมาแล้วครับ
7 ปี
7 ปีมาแล้ว
7-8 ปี
ตั้งแต่ที่เราเจอกันที่ไหนนะ
ช่วงอันนั้นเป็นบ้านเติร์ดใช่ป่ะ
มานี่ออฟฟิศครับ
อยู่ในหมู่บ้านเลย
คนแล้วก็เห็นแบบ buffalogags อยากมาเล่นด้วยไปบอกพี่เหว่ง buffalogags โคตรดังนี่
แล้วพี่เอ๋บอกว่า
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักไม่กูไม่ค่อยดูอะไรกูบอกว่า buffalogags ไหนวะเปิดมาเจอการ์ตูนควายม่วงๆก็เออเฮียเออเอามาก็ได้ไหมแล้วเปิดมาเป็นพวกมึงอ่ะกูตกใจไม่เป็นตัวม่วงๆมาไม่เป็นตัวม่วงๆมา
แล้วใครตัวม่วงอ่ะ
เขามาคอมเมนต์ในคลิปได้เวลาบอกว่าอยากไปเล่นด้วย
อยากเล่นด้วย
นั่นคือครั้งแรกที่เจอกัน
ที่เจอกันพอเราเจอกันหลังจากวันนั้นนะเทพลีลาก็ยิ่งแบบโตขึ้นโตขึ้น
ไม่ใช่เทพลีลาเขาอยู่เท่าเดิมแต่เราลงมาเรื่อย
ๆบอกไงว่าพวกมึงต้องออกมาทำเลย
วันนั้น
ไม่เชื่อ
มันคือจังหวะมันยังไม่ได้เลยมั้ง
ไม่ใช่มึงไม่เชื่อ
ไม่ใช่ไม่เชื่อพี่
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ตอนนั้นน่ะไม่เชื่อจำได้เลย
โอเคไม่เชื่อ
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
อืม
พูดอะไรต่อ
แล้วเมื่อไหร่เชื่อสิ
ตอนนี้เชื่อแล้ว
ตอนนี้เชื่อแล้ว
ตอนนี้ออกมาตามประจำกันหมดแล้ว
ถ้าสมมติว่าพี่ไม่
ไม่ชื่อได้เวลาจะชื่ออะไร
ใช่
กูก็ชื่อนรงศักดิ์นี่ไง
ป้ายรอนานแล้วเนี่ย
ถ้าไม่ชื่อเทพลีลาจะชื่ออะไรลีลาเด็ดไหมผมชื่อนรงศักดิ์ครับเด็ดทุกท่า
แล้วอยากรู้ทำไมถึงชื่อนรงศักดิ์พี่เบน
ไอเบียร์ตั้งให้ไอเบียร์ตั้งให้
เรียกพ่อสิลูก
พ่อครับพ่อครับ พ่อครับแดกที่อะไรอยู่
พี่เหว่งเป็นมาเฟียอินฟูจริง
ไม่จริง
จริง
ไม่ทำร้ายใคร
เพราะมีคนตั้งให้
พวกมึงตั้งกันเอง มันไม่มีอะไรเลย
แต่เขาหน้าตาเขาโหดไงแต่นี้ตอนนี้ลดลงมาแล้ว soft ลงมาแล้วเพราะว่าไปดึง
ไป Endotine มา
ไปดึงตาเป็นการดึง
ตอนแรกตามันนี้อ่ะ
อันนี้
ตากูไม่ตกแล้ว
อันนี้ปกติ
อันนี้ตาตกตาตกแบบนี้ปัญหามันจะมองไม่เห็นไปเรื่อยๆ พอดึงขึ้นมันก็เลยจะ
พี่ ไม่ต้องไปดึงมันแล้วแม่งแทบจะร่วงลงกับพื้นแล้วเนี่ย
อันนี้คือดึงแล้วเหรอ
ใช่ใช่
มันดีขึ้นไหม
มึงว่าดีไหม
ไม่ดี
ไม่ดี
ไม่อาเบียกูถามมึงอย่างเวลามึงมองกูเนี่ยมึงเห็นหัวกูไหมหรือว่ามึงเห็นช่วงล่าง
เออพี่เบียร์ตก
เพราะตามึงเป็นครึ่งนึงไง
เริ่มไม่เห็นแล้วเริ่มไม่เห็นหัวเพราะว่านรกกินกระบาลมึงแล้วนรกกินกระบาลมึงแล้ว
จริงป่ะ
นี่แต่ฝั่งเติร์ดเขามีแต่คนแบบชมแบบ
เขาหล่อ
ดูแล
ขอเทคนิคการดูแลสุขภาพ
ผิวพรรณ
เอาจริงนะพี่เหมือนผมจะดูแลเยอะพี่เหม่งทำมากกว่านะ
เหรอ
ทำมากกว่าแต่ไม่ดูแลเขาชวนไปทำอะไรก็ไปทำ
ทำมากกว่าแต่ไม่ดูแลทำมากก็คือดูแล
ไม่ทำมากหมายถึงว่าสมมติไปโบไปอะไรนะไปทำแต่ละที
หัตถการมีอะไรที่พี่รู้จักพี่พูดมาดิ
ทำหมดแล้ว
พี่เหม่งเคยทำหมดแล้ว
โบท็อก
ฟิลเลอร์
ทำแล้ว
โบท็อก
เอาแล้วแต่เอากูไม่อยู่กูบอกเลย ไอ้ของพวกนี้แม่งธรรมดาเอากูไม่อยู่
อ๋อเหรอ ไม่ด้วยนี่ด้วยมั้งด้วยอายุอะไรเงี้ยตอนนี้ก็จะ 70แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ ก็จริงใช่จะ 50 แล้วปีหน้า50แล้ว
จะ 50ใช่ไหมพี่เหมือนจะ 50 ใช่ป่ะ
อ๋อ
ถือว่าดูเด็กกว่าอายุ50 นะ
ใช่เอาใจไหมเนี่ย
ชมทีไรก็เป็นอย่างนี้ไม่ได้เอาใจด้วยเอาใจทำไมอ่ะ
มึงลองพูดชมพี่เหว่งเนี่ยจริงใจเป็นยังไง
มึงไม่ต้องมึงทำไม
ไม่ผมอยากรู้ว่า
กูอยากชมมึงเหมือนกันน่ะ
พี่ลองชมผม
ลองดู
ไอ้ต้อง
ครับ
ตามใสนะตามใสนะ
ไม่อันนี้ไม่ได้เหมือนชมเหมือนหาเรื่อง
เดี๋ยว
เหมือนหาเรื่องอะ
กูไม่เคยได้ยินมีคำชมว่าตาใสเฮีย
ตาใสมันทำให้รู้สึกสว่างเป็นคำชมรู้สึกสว่างรู้สึก
ตาใสเป็นคำชม แบบเฮ้ยตาใสเลยตาแบบมันดูสว่างสวยตาขาวก็ขาวสว่างอย่างนี้
ดู อย่างมึงอ่ะ
อ่ะพี่ลองชมพี่เหว่ง
เอาแบบจริงใจ
เอาจริงใจไม่เอาเล่นนะ
มึงอย่ากวนตีนนะ
พี่เบ่งแม่งหน้าตาดีว่ะ
ไม่เฮ้ยกูไม่ไหวแล้วอ่ะ
แสดงว่ามีคนพูดบ่อยปะเวลาแบบว่าเจอหน้าพี่เบ่ง เห็นหน้าพี่แล้วขำอะไรเงี้ย
มีมึงก็เจอใช่ไหมล่ะ
เจอ
มันเหมือนว่าถ้าเขารู้สึกว่าเขาขำเราหรือเขาสนุกกับเรามันก็ดีแต่บางทีมันขำเกินไงน้องบางคนแบบยังเด็กอยู่อ่ะแล้วเขาเดินมาอย่างเงี้ยเว้ง อย่างเงี้ย
โดนบ่อยมากเลยนะ
อย่างเงี้ยเดินมาอย่างเงี้ย
เด็กม.ต้น
เดินมาต้นมาอย่างงี้หมอปลายก็มีเดินมาเฮ้ยพี่เฮ้ยเขาชื่ออะไรนะแหว่งมาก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 เงี้ยกูแม่งนั่งอย่างเงี้ย ไอ้สัตว์แม่งรู้ได้ไงวะ
ก๋วยเตี๋ยวเราชอบกินเส้นอะไรกินเส้นอะไร
ชอบก๋วยจั๊บ
แล้วทำไมวันนี้สั่งเส้นหมี่
มันไม่มีก๋วยจั๊บ
มี
มีไม่มี
กูอยากลองเส้นหมี่มีเส้นก๋วยจิ๊บก๋วยจิ๊บ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีกิ๊บหมี่ด้วย
ก๋วย
พูดผิดขอโทษแต่กูอยากลองเส้นหมี่บ้าง
อ๋อโอเค
กูชอบลองอะไรแปลกใหม่
แล้วเติร์ดชอบกินเส้นก๋วยจิ๊บปะ
มึงเป็นไรเนี่ยมึงชอบแซะกูเหรอ
เติร์ดชอบกินอะไรก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไร
ไม่เคยครับ
ทำไมอ่ะ
นุ่มเหนียวเหนียวนุ่ม
มันคือไม่แบบบางเหมือนเส้นหมี่
ถ้าเกิดว่า
พอดีพอดี
กินแห้งผมชอบกินเส้นเล็กถ้ากินน้ำผมชอบกินบะหมี่
อ๋อ แยกกัน
อ่ะงั้นเอาเมนูที่กินชอบกินตลอด
เมนูเดียวตลอดชีวิต
เหรอ
มาม่า
มาม่า
อ๋อเพราะสปอนเซอร์
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
กินได้ตลอดชีวิตอยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่ใช่แบบเป็นแบบว่าเราสามารถแบบว่าเอ้ย
มาม่าไงพี่
มาม่าไงไอ้ต้องมึงเชื่ออะไรยากจังเลย
โอเค
มึงไปดู
เพราะว่ามันมี เพราะว่ามันมีหลายรสชาติด้วยใช่
ใช่
เอางี้ไปบ้านกูตอนนี้มีแต่มาม่า
ง่ายด้วย ก็ขอบคุณมาม่านะครับ ถ้าเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ก็ได้
ใช่ใช่ถ้าพูดถึงสีม่วงสีส้ม ช่วงทำคลิปแรก
ทำไมต้องใส่เสื้อสีม่วงสีส้ม
เสื้อ
ๆอ๋อ
พี่เอกต้องเล่าเพราะว่าเป็นไอเดีย
ทำไมอะ
มันเป็นไอเดียของแบบ
อันนี้ผม
การเต้นเนี่ยมึงเคยดูกระบวนการโกกุนไฟท์จูเรนเจอร์อย่างงี้ป่ะเคยดูป่ะ
เกิดไม่ทัน ไม่ต้องถึงไอ้เหี้ยก็ได้
ทำไมก้าวร้าว
มันก็คุยกับกูอย่างเงี้ยคุณผู้ชม เราคุยกันอย่างนี้ตลอด
ทำไม
มันก็แปลงร่างเป็นสีสีถูกปะล่ะแล้วภาพมันจำติดตากูอ่ะกูเลยโตขึ้นมา
ตอนนั้นพี่เหว่งเขาคิดว่าการที่จะเป็นยูทูบเบอร์อ่ะมันต้องมีภาพจำนั่นแหละ
ทำไมต้องเป็นสีม่วงกับสีส้มอ่ะ
นั่นดิพี่เหว่งไง
มึง
เขาเรียนสีมา
มึงเรียนศิลปะปะ
ผมเรียนศิลปะ
นี่คุยลองคุย
อ่ะ ม่วงทำไมต้องเป็นม่วงเหลืองกับส้มแดง
ม่วงเหลืองนี่มันเป็นโทนแบบมันมี
มันเป็นคู่ตรงข้าม
ขั้วเย็นเย็นกับร้อน
มันคู่ตรงข้าม แล้วมันก็ทำให้มันจัดจ้าน
นี่คือสิ่งที่พี่เหว่งเขาเป็นคนเลือกมาเองไปที่แพลตินัม
contrast ระดับกูต้องเดินแพลตินัมเท่านั้นแล้วเว้ย
ไม่ได้ดึงง่ายทำไม
คนปกติก็ได้วะ
กูไปเอนโดไทมา ไอ้ม่วงส้มเหลืองแดงอ่ะทุกวันนี้มึงยังเอามาถามกูอยู่เลยผ่านไปกี่ปีคนยังเอามาล้อเล่นกันอยู่เลย เห็นป่ะเติร์ดเห็นคุณค่ามันยัง
ทำไมไม่ใส่อ่ะพี่
หมดแล้วอะ
นี่นะรู้แต่ก่อนเนี้ยต้องมีภาพจำแล้วมันจะมีท่ายูทูบเบอร์จะมีท่ากัน
อ๋อจำได้ที่มันต้องมีคำพูดด้วยอ่ะ
คนหน้ามุน
หนุ่มน้ำมนต์
หน้ามุน
คนธรรมดาที่เรียนไม่ธรรมดา
เลย
แล้วทำไมไม่เอามาใช้จนถึงตอนเนี้ย
ใช้อยู่นะ แต่ไม่มีคนใช้เท่านี้
ไม่ใช่ผมอายพี่ไม่ใช่ผมอายพี่
เออใช่ใช่
ปีนี้ฟูมี2มีอะไรให้ดูมั้งครับ
ไม่มีbuffalogags
ไม่ปีนี้มันก็มีหลายอย่างไง อย่างมึงก็ไปอยู่ในโซนพอดแคสต์ว่าไง
ใช่คือต้องบอกว่าห้องข้างบนปรับเปลี่ยนใหม่
คือห้องข้างบนน่ะแต่ละปีจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่งั้นมันก็จะซ้ำทุกปีก็เกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เนี่ยจะมีแก๊งพอดแคสต์เข้ามาใหม่
มีชื่อโซนไหมตรงนั้นที่
Talk and Podcast
อ๋อ Talk and Podcast
ก็จะมีแบบว่าเนี่ย
แซลมอนใช่ไหม
แซลมอนแก๊งแซลมอน
ฟา
โร
หมอตัง
ต้นกล้า
ต้นกล้าด้วย
กูต้า
กูต้า
จุ๊มเหม่ง
จุ๊มเหม่ง บัฟอะไรด้วยป่ะ
บัฟอะไร
บัฟ
บัฟทอก
ใช่ถูกแล้ว
ก็มีบัฟเดียวแหละ
buffalogags
มีด้วยมีด้วย
ยืนเดียว
ยืนเดียว
แล้วก็กิจกรรมหลายๆอย่างก็เปลี่ยนนั่นแหละในห้องไอ้เวทีโชว์อะไรก็เปลี่ยน คนดูน่าจะ happy ขึ้น
แล้วตอนนี้ขายบัตรมีขายซื้อได้เลยปะ
พฤษภาจะเป็นรอบ regular แล้วเพราะรอบ early กับรอบ blind ผ่านไปแล้ว regular เป็นราคาปกติ
โอเคราคาเท่าไหร่ครับ
หลักร้อยจนถึงหลักพัน
อ๋อเลือกราคาได้
ก็มีบัตรจอยคอนไง
ปีแล้วไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ได้เสียตังค์ไปไงไม่รู้
อ๋อไม่รู้ราคาด้วย
มีแจกมอไซค์ด้วยปีนี้แจกมอไซค์3คัน
แจกมอไซค์3คันเลยเหรอ
มีจากงาน
ถ้าเขาขี่ไม่เป็นล่ะ
เข็นเอาดิก็เข็นเอาดิ
ก็ตั้งโชว์ที่บ้านสิ
อ๋อตั้งโชว์
มันมีคันหนึ่งจากภูมิก็คือภูมิอ่ะแจก1คันไปทำกิจกรรม อีก2คันเป็นอยู่ในบูธของยามาฮ่าอย่างเงี้ยก็จะมีเป็นรับทราบก็คือจอร์ดอ่ะออกแบบ1คันห้องเต้1คัน
ออกแบบลาย
ออกแบบลายเป็นดีไซน์แต่งอ่ะ
ไม่ใช่แค่ลายนะ
แต่งเลย
แต่งเลย
แต่งด้วย
แต่งหมดเลย
ผมดูไม่ออกเลยว่าพี่จะเล่นมุกหรือพี่พูดจริง
ผมก็เลยสงสัย
ก็เห็นบอกว่าเมื่อกี้บอกเอาสาระหน่อยก็นี่ก็เปิดช่องให้สาระ
ดูไม่ออกเลยอ่ะ
อย่างรถเนี่ยมอเตอร์ไซค์ที่เขาออกแบบเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่คันนะพี่
3ครับ
3คัน
เอ้ยสองทศ sorry
ภาษาอังกฤษเราก็ได้ดิภาษาอังกฤษเราจบที่ไหนมานะ
ออกฟอร์ด
เฮ้ยภาษาอังกฤษนี่ได้แน่นอน
sure
โอเคเก่งมากมาต่อเลยครับ
What the fuck What the fuck
What the fuck นี่ไม่ใช่ What the fuck What the fuck ไม่มี
กลัวมันหยาบอ่ะกลัวมันหยาบกูจะเซ็นเซอร์
โอ้โหไม่ได้กลัวมันหยาบแล้วพูดเหี้ยทั้งวัน
อันเนี้ยฟังจากพี่เบ่งมาเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ทำคอนเทนต์ออนไลน์อย่างเดียวไม่ได้แล้ว มันต้องหาอย่างอื่นทำอันนี้จริงไหมพี่
จริง
ยังไง
ก็บางคนที่ยังแบบทำคอนเทนต์อะไรแล้วยังได้อยู่อ่ะเขาก็จะได้ไงแต่กูว่าของเราไม่ค่อยได้แล้วล่ะต้องทำอย่างอื่น
เอานี่เหรอคำสอนที่พี่ได้ยิน
ไอ้ตอนแรกไม่ใช่อย่างนี้นี่
ไม่ใช่แพลตฟอร์มมันเกิดขึ้นเยอะหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไป
มันเปลี่ยนไปไวมาก
เร็วมากเราก็ต้องทำอย่างอื่นมาแบบให้มันแบบครบอ่ะ
ผมว่าเหมือนทุกงานมากกว่าเหมือนถ้าเราแบบว่าเรากำลังยอดเยี่ยมกับงานเดียวอยู่อ่ะแล้วมันไม่แน่ใจไงว่าต่อไปมันจะยังไง
มันเหมือนมีอาจจะมีหมดอายุ
อันนี้อะไรอันนี้คืออะไรเมื่อกี้ทำ
หมดอายุอันนี้คือแปลว่าหมดอายุ
อ๋อโอเค
ได้จริง นี่จริงจังก็สมมติว่าอันนี้จริงจังเลยมุก
ก็นั่นแหละ
เห็นคุยจริงจังเยอะไปไงแบบ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะเลย
เยอะรวมกัน
ไม่ถึง 1% เลย
ไม่ถึง1 นาที
ไม่กำลังหมั่นเคี้ยวแบบคุยเลยจริงจังนักหนาวะ
โอเคมีสาระหน่อยเชื้อสายจีนกูไม่รู้คำถามนี้มีสาระหรือเปล่านะเชื้อสายจีนมีความเชื่อแปลกๆไหมขอชื่อภาษาจีน
ชื่อภาษาจีนก็เหลียวเฉาเว่ย
ไม่ใช่มันชื่อดาราไม่เหรอ
ชื่อพี่เอง
เหรอ
จริงๆมันเนี่ย
แต่เป็นเหลียงกัมเหว่ง ไม่ใช่เหลียงเฉาเว่ย
เหลียงกัมเหว่ง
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 เป็นจีนแต่กวางตุ้งชื่อจีน
อ๋อมึงก็มีชื่อจีนนี่ของพี่จีนกวางตุ้ง
กวางตุ้ง
ของมึงจีนอะไร
จีนกระเฉด ไม่ต้องแค่ขำมาเลยไม่ใช่ต้องท้อ
แค่มันตลก
ใช่ไหม
ใช่
มันไม่ใช่ที่มุก
ใช่พอมันพูดกับว่าเฉดอ่ะกูไม่สนใจว่ามันพูดอะไรอ่ะ
ตอนพูดว่ากระเฉดอ่ะผมมองไปทางนู้นมุกอะไรวะพอหันมาเจอหน้า
จีนกระเฉดจีนกระเฉด
ตลกเลย
แต่เป็นเชื้อสายจีนนี่อันนี้คือนามสกุล
เฮ้ย
นี่มึงสักอะไรเต็มไปหมดเลย
ใช่อันนี้
นี่ชื่อมึงเหรอ
ตระกูลเป็นคนจีน
อันบนอ่านว่าอะไร
เพียงเพียงชางเด็กเพียงเพียงชางเด็ก
อันนี้มันแค่ใส่สำเนียงจีนเข้าไปไม่ใช่ ทำไมเรื่องทำงั้นไง
แต่นามสกุลจริงๆ
ไม่นามสกุลจริงๆแซ่อะไร
คือจริงๆจำได้
มึงไม่ได้เหรอ
จำได้แต่ไม่อยากพูดพอพูดแล้วทุกคนจะหนาวเลย
ทำไมอ่ะ
ใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็ง
คือเหมือนตัวแซ่น้ำแข็งเนี่ย
แซ่นานไหม
เอาน้ำแข็งไปแซ่
แซ่ซ่องฟี
ไปแซ่เอาแซ่ซ่องฟี
แซ่น้ำแข็ง
เอาไปแซ่ในช่องฟีดอ๋ออย่างนี้ไง
ผมเล่นมือถือดีกว่า
เอาไปแซ่ในช่องฟีดของเติ้ลชื่อจีนไหม
มี
ผมแซ่หว่อง
หว่องกาไว
ไม่ใช่หว่องเติร์ดเติร์ดหว่องเติร์ดเติร์ด
โอ้ทำข้อสอบเร็วเลยนะ
ทำไมอ่ะ
หว่องกาไว
เฮ้ยอันนี้ต้องหยุดแล้ว จริง
เอ้าไอ้นี่รายการผม
เฮ้ยตั้งให้ผมจริงๆผมมีชื่อจีนจริงๆผมแซ่แต่
มึงแซ่อะไร อ๋อแต่ต้องต้องแต่ต้องต้อง
แต่ต้อง
เฮ้ยดี
ไม่ได้ตั้งนะเมื่อกี้ก็เอาชื่อเล่นจริงๆมาแต่ต้องเนี่ย
มึงชื่อแต่ตอง
อ๋อแล้วตะกี้จะตั้งว่าหว่องเติ๊ดๆอย่างเงี้ยหรอ
แต่ต้องของ
ข้ามไม่มีสาระเลยเว้ย
ว่ายิ่งยาวสาระยิ่งน้อยเลย
หมดแล้ว
เฮ้ยรายการหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วรายการนี้
หมดแล้ว เนี่ยนี่เมื่อกี้ก็ tie-in ฟูมีเนี่ย
เสียเวลาแล้วก็ตั้งนาน
อ่ะแล้ววันนี้อยากฝากอะไรไหมครับวันนี้
ฝากกันดูโชคดีแล้วกันดูตั้งนาน
อ๋อฝากชมเก่งมากครับ
ที่ดูมันถึง
ใช่ใครดูอยู่ตรงนี้สุดยอดเลย
เก่งมากว่างมากเลย
แล้วรู้ไหมว่ากิมมิคชื่อรายการมันคืออะไรบัฟแดกตลกแดกกับแขกรับเชิญซึ่งให้เดี๋ยวให้เลขาพี่เหว่งจ่าย
ไม่แต่เลขาจ่ายก็คือเลขาจ่ายเลยนะพี่ไม่ใช่บริษัทจ่าย ใจร้ายจัง
บอกไม่ได้คุณมาก
ฝากภูมิฝากภูมิ
อ๋อฝากภูมิก็บัตรรอบเรกูล่าไงซื้อตั๋วกันมาก็ถ้ายังมีบัตรเหลืออยู่หรือยังโอเคอยู่เนี่ย
มาอาจจะหมดแล้วไง
ไม่แน่ใจไงก็คือมาดูเพื่อว่าสนุกดีแน่นอน
มี influ ได้นับป่ะว่าทั้งหมดที่มางาน
เยอะนะถ้าเป็นช่องน่าจะ80กว่าเกือบ90ถ้าเป็นรวมถึงกิจกรรมด้วยนะ
ถ้าเป็นคนมันจะบวก
ถ้าเป็นคนจะเป็นสักเกือบ200
ก็คือเดินเนี่ยไม่มีคนดูมีแต่ influ อ๋อมีคนดูมีคนดู
นี่มึงแช่งเรื่องการขายบัตรกูเหรอ ไอ้ที่มึงจะไปโชว์อีสานอ่ะมึงก็จะไม่ดีเหมือนกันอ่ะ ไอ้เบียร์
ไม่ฟังให้จบกันดิ คือเราจะบอกว่า influ มันเยอะมากเยอะเหมือนแบบมาเดินอยู่เดินไปตรงไหนก็เจอ influ อะไรอย่างงี้ผมจะพูดอย่างนี้เนี่ยรีบตัดสินคนอ่ะพอแล้วเดี๋ยวลามไปแม่
ไอเดียมันต้องกดปุ่มปิดแล้วมันไม่กดมันก็ไม่ยอมดับไอ้เหี้ย ตอนนั้นมันเคยมีคดีที่ออสเตรเลียมันเคลียร์ได้
เฮ้ยคดีอะไรนะ
ปีหมีโคล่าเลย ใช่ไหมใช่
ไม่พี่ยังจะถามอยู่ว่าใช่ป่ะ
อย่าเพิ่งกินเขา record ปุ๊บแล้วค่อยกิน